สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้ก็พาเด็กๆมาออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายจ้า
ต้องเป็นน้ำน้ำ เป็นลมพิษ เอาเป็นลมพิษ
เป็นถุงน้ำทั้งไต มามามา
เยอะเยอะขึ้นรถเยอะ
เออ มาพี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป นั่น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  <laughs> อ่ามามามา อย่าไปให้เขาอย่าไปให้เขา บ่ต้องเฮาเขาบ่ต้องเฮาเขาไปเลยคุณนาย นั่นเก็บได้กอไผ่ เออ ให้กอไผ่น้ำเอาได้บ่ เก็บได้กอไผ่เก็บได้แนวกินน้ำขางทางแล้วไป มามามา มาเร็ว เด้อเด้อเด้อ มาเร็ว
ผม มาน่ะ
มาสิไปบ่นี่ เร็ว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  เร็ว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 สิบ่ทันหมู่เขา เด็กหน่อยมาออกกำลังกาย กำลังกายเขาก็ต้องย่างน้ำสวนสาธารณะจังสิล่ะ ไปเลย อย่าดื้ออย่ามึนเด้อ อันแต่นั้น อยู่นิ่งบ่ได้เด้อนั่น อยากแต่ออกน้ำหนาอย่างเดียว มีโชค สิไปยัง
มามามา
มามาสิหัก ตัวหน่อยๆติไปขึ้น อยากนั่งศาลา <laughs> อยากชมวิวเนาะอยากชมบรรยากาศยามมื้อแลงเด้พระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์ตกดินนะคะ อุ้มว่าอยากชมบรรยากาศยามมื้อแลง นั่งศาลา เต็มถนนเลยพี่น้องเอ้ย นั่นนั่น เจ้านั่น แว่เพิ่นทำไม <laughs> หลบบ่เด้อ เต็มถนนได้หลบบ่เด้อหลบบ่เด้อ <laughs> ออกกำลังกาย พาเด็กๆออกกำลังกายนะคะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมาออกกำลังกาย ยามมื้อแลง แล่นแล่นอ้อมสระได้ติ
มามา
อันนี้ก็ สิหาแตะมองกินอย่างเดียว เจ้านั่นอยากแซงอย่างเดียว มีโชคนี่อยากแซงอย่างเดียว ไปใส่ละท่อง ท่องสิไปอาบน้ำแล้วไปแล้วท่องผุนไปหาอาบน้ำแล้วผุน ท่องสบายกว่าหมู่เด้ ผุนลงอาบน้ำแล้วเสียงอาบน้ำทวนทวน
ไป ปล่อยนะ
เอา
ไป
เอาฟังบ่ล่ะ
เอาเจ้าถือ ว่ามันลงน้ำทั้ง ได้ได้
จับตะอุ้มไว้
ได้ เอา
แตกบึ้มๆเลยผุนเนาะ งานเข้าแล้ว <laughs> เออ เออเป็นหมูเลยเถอะเนี่ยเอา พุ่น เอาอยู่บ่ ไปกินข้าวไผ่ <laughs> พาเด็กหน่อยเข้าป่าแล้วเถอะเนี่ยเอา คุณนาย ม้วนกุบเลยพุ่น แล่น แต่เขาจะไปหมองใดบ่ฮู้ล่ะแล่นอย่างเดียว พามาหากินกอไผ่ เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่ เออสักเดือดสักเดือดเลยเท่านี้ เอา กินบ่ ป่าเส้นนี้เริ่มแคบแล้ว กอไผ่ใหญ่ แต่เฮามากกอไผ่น้อยๆหนึ่ง บนบน พาเข้าป่า บริยานมีคุณนายมานำ อุ้มว่า เต็มป่าเลยคุณ ทางผุนจะว่าไปสอดไปหอดใสนะ เป็นกอไผ่ แม่นสิมีหน่อไม้ป่าอยู่บ่ ถ้าเนาะถ้าเป็นหน่อไม้ป่าหน่านี่สิแซ่บ
นี่จะได้จะฝนกับว่านี่
เอา กอไผ่เขียวเนาะบ่แน่แหล้วหน่อไม้แรง
เรื่องมันก็
คุณค่ะเต็มถนนไปเลยเขาจะไปยังแล้วนั่น หูเรื่องหูเล่าเลยไปอย่างเดียว ตรงริ้วๆอย่างเดียวเลย
วนทุ่ง
กินเป็นบ่ กินบ่กอไผ่
น้ำ
น้ำไหล น้ำหนาเทะเลเทะเลเลย บ่ได้ห่วงเลย มีคนถ่าอุ้มเลยไปหมดแล้ว ก็ไผ่เร็วๆพาชมป่านะคะวันนี้ ฝุ่นไปแล้ว ฝุ่นเขาป่าแล้วเป็นหมาป่าแล้วพี่น้องฝุ่น
รอปลา
<laughs> ออกมา ขนคุณนาย หญ้านี่ติดเต็ม เออ แล่นริ้วๆเลย
หายหาย
ตั้ง
เขาบอกไปเลย เว้นเว้น เว้นเว้น
เฮ้ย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 หมาป่าหมาป่าหมาป่า เฮ้ย <laughs> เออเบรกลัดไว้เออเออเออ เออ หมาป่า อันเสียงหมาเขาเห่าทางหน้าเด่น
เดี๋ยวบอกว่า
ใช่
วน
อู้นี่ก็ไผ่งามๆกินเอาแล้วแล้ว กินเอากินเอาเออเล่มก่อน ต้องน้ำดอก เดี๋ยวเขากลับกะทิแลนนักก้นเขาดอก
ว่าละ มีตอนนี้ก็กลับ
อืม มาเด้อมาเด้อทางผุน นี่ก้อนนี่งามแห้ง ใบใหญ่น้ำเนาะ ก็ไผ่หนามค่ะ นี่ก็ไผ่หนาม ยืนถ่าสโลสเลอยู่ทางไข่มดแดงก็เพียงนะ พา พามาทางไข่มดแดง
ที่ข้างทางให้ไปเลย
อ่า
วน วนวน
บ่ได้ย่านได้ละเนาะบ่ย่านปลาเนาะ
โอ้ก็สั่ง
มีหมูบ่ หุ่นหุ่นมวนแห้ง มวนกรุบเลย ฮะ อิหยัง มวนหมูมวนหมู
ปลาปลาปลากลับกลับ
ไปมามามา หุ่นทั้งหุ่น เต็มปลาอยู่หุ่น
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวก็แล่นน้ำกุนดอก
วน
คุณนาย
วน
ไปไป
วนไง วนเร็ว โอ้ เดี๋ยวกลับบ้านมา
มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิกลับบ้านเขากลับแล้วเด้อ ปล่อยปลาไว้นี่ล่ะเฮาพาซีมี่มาปล่อยปลา เราก็กลับแต่เราเลยอุ้มบ่ต้องย่าน กลับเลยให้ซีมี่อยู่นี่ล่ะ เราก็ปล่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ
มามาปล่อย
เอาหมามาปล่อย
มามาพูด
เอามาผูดปลา เต้าเลี้ยงแล้วขี้ข้านเลี้ยง เลี้ยงเว้ายากโพด ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะ ผู้ใดบ่มากับบ่หูเด้อ โอ้โอ้โอ้อยากเขาปล่อยปลามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยากเขาปล่อยปลามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเบรกบ่เบรกทันบ่ ชายทอง ชายทองมาบ่ได้เลยชายทอง มาเด้อมาเด้อเขาสิปล่อยปลาได้
มามาเหมือนกัน
ห้ามหมดแล้ว ทองมาบ่ได้แล้วทองเมื่อยแล้วแล่นน้ำมูเขาผล
ไม่กินดี
กินอยู่ติ ย่านปล่อยปลานี่สองมีฝ้าวมากก่อนมู บอกว่าจะเอามาปล่อยปลาแหละสิพากันไปเฮ็ดหยัง หืม เออ มาเฮ็ดหยัง เศร้าเลี้ยงแล้ว แจ้งบ่ได้ กลับแล้วนะคะ ดินหอยเลยใช้ทอง เอาว่าจะเอาใช้ทองมาปล่อยปลาอยู่ ไปบ่ได้แล้วหมู ถังแก๊ส ตุ้ยนุยตุ้ยนุย สิไปเรียนลงน้ำได้เถอะนี่ เมื่อบานแล้วค่ะ เมื่อบานกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ สวัสดีค่ะ